สิลำบากเนาะ
สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมครับ มื้อนี้เอิ้นใช้เอิ้นหาเอิ้นบริการช่างโรจน์ครับ ช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับ ออกมาให้คำปรึกษาอีกแล้วนะครับพี่น้องครับ
เหล็กเหล็กตัวนั้นเฮาเฮาบ่ต้องเอาลงล่างเฮาเอาเฮาเอาขึ้นมาในพี่
อันนี้คือในไปเลย
ขึ้นในหมดบ่
เพิ่งตอนแรกเอามาลงมาลาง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 
มันมันเลย
มาพิษมาพิษช่วงไหนไปอีก
อ่า
นี่มาพิษตัวนี้
ตัวนี้ละ ตัวนี้ละ
อืม
มาพิษตัวดึงเส้นตัวแรกดึงดึงเส้นที่นรถบอกเอามาสูตรดึงเส้น
อ่า อ
พือดึงเสร็จปุ๊บใส่ขึ้นในเฮ้ย
ม อ๋อ
ขึ้นในไปทางไหนเลยมันก็ขึ้นขึ้นในไปเลยบ้านนี้เขาในไปเลย
อืม
เพราะว่าเอาออกนอกมันสามสิบสี่มันเป็นสามสิบเอ็ด
อ่า อ่า
เล็กหนึ่งสามสิบเอ็ดอยู่
อืม ก็บวกบวกตัวนี้อันละสองเส้น
แต่อีก แมนแมนครับมันสามสิบสี่สามสิบสี่ได้อยู่เนาะ
อืม อืมอืมอืมได้ได้
มุงหยังนี่
มันก็มาหอดตัวนี้เนาะ
มุ้งกระเบื้องครับเนี่ย ครับ
หอดตัวนี้ก็บ่เป็นหยังนี่พ่น
ตัวนี้เขาได้นี่
เออ
มานี่
นี่
ตัวนี้มานี่
นี่เออ
อยู่ในนี่
ต่อมาในนี่คือกัน
นี่เด้มันเหลือเลย
ตัวนี้บ่เป็นหยังให้มัน
เหลือยี่สิบกว่าหนึ่ง
เออให้มันเลื่อมไปโลด
ฮะ
ให้มันเลื่อมไปโลด
กระเบื้องเลื่อมมาปะ
ครับ เอ่อคันคันเฮาบ่อยากแก้
ใส่เล็กไหมอีกวะ
เหล็กใหม่มันก็สิยาว สิยาวไปใต้ เอาได้
อันนี้ให้ ช่างวิโรจน์มาซอยแก้ไขปัญหา
แต่เพิ่มตลับเมตรให้แหน่นะ โอ้คือนั่นแท้
หุ่นหุ่นนั่นแหละ
<laughs> นี่ครับนี่ครับ
นั่นแหละครับหุ่นหุ่นตัวหุ่นนะ โอ้ มวยถาเนี่ย
เมียเมียท้องเท้า
เนาะ
ถ้าเรือกับเรือมาซ้ำกันเลย
บ่
เรือมาซ้ำกันเลย
ที่เป็นจั่งซั้น ผิดพลาดตัวใด
จังหวะเรือเท่าไหร่เรือเท่าไหร่
ข้างนั้นเหลือหนึ่งร้อยสิบแปดที่เท่าไหร่
นี่สองเส้นเหรอเนี่ย
อันนี้
ร้อยสิบหก
ร้อยสิบหก
อ๋อมันสิผิดกับเข้าในกับออกนอกนี่แหละเนาะมันสิผิดตัวใดตัวหนึ่งนี่ละ
ครับ
อืมตัวนี้เนาะ
เมื่อว่าพากันมาเสียเวลาอยู่นี่โอ้บ่แล้วดอกเอ๋เฮาเนาะ
พอดี ขัดของนิดนึงครับพี่น้องครับ เอิ้นใส่เอิ้นหาเอิ้นบริการช่างวิโรจน์พาเพลินนะครับ มาตรวจตาเยี่ยมยามถามข่าวให้อีกนะครับก็ขอบคุณหลายๆเด้อนะครับ ที่มาดูแลกัน
งง
ตอนนี้ตอนนี้
ฟังแปลไปฟังแปลมางงครับ
ตอนนี้เขาแท็กซื่อๆแม่นบ่
แท็กครับ
บ่เป็นหยัง เขาก็แก้แท็กนี่
แก้ไปเลยนะ บ้า
<laughs> แม่น
งานงอก
<laughs> เขาแก้แท็ก
งานงอกแล้วครับ
เพราะว่าเพราะว่าเพราะว่าเขาแท็ก แท็กไว้ซื่อๆบ่เป็นหยังนี่พ่น
นี่ สั่งไงเขาออกมาตรวจงานครับมื้อนี้
งั้น
น่ะ สิบเอ็ดช่อง
สามสิบสามจุดแปดหนึ่ง
อ่า
สามสิบสามจุดแปดหนึ่งใส่ใส่ขึ้นเทิง
งาน
สามสิบสามลงมาใส่ขึ้นพี่
มันสิเป็นจั่งซี้
แล้วตัวนี้ตัวแรกสมมตินี่ตัวเทิงสุดตัวเทิงสุด
คือเอ่อตัวนี้ตัวนี้เนาะ
อืม
สามสิบสามจุดแปด เราเอาสามสิบสาม สามสิบสามสามสิบสามนี่เหล็กสิอยู่กลางสามสิบสาม
อ๋อ
เหล็กสิอยู่สาม ถ้าถ้าเราเอาสามสิบสามอยู่อยู่ห้องนี้เนาะ
นี่แหละมันผิดมึงนี่แหละ
มันมันมันสิไปเรื่อย
นั่นละ
มันมันจะกว้างไปเรื่อย
นี่แหละปัญหามัน
เราเราต้องหาจั่งซี้ หาตัวนี้มาปึ๊บ
สามสิบสามบวกอีกสองหลด
สามสิบสามอ่า สามสิบสามเราอันนั้นไว้นี่เราเอาเหล็กมาใส่ เราเอาเหล็กมาใส่กลางนี่เนาะแล้วก็เราก็วัดเบิ่งนี่ มันสิเหลือบ่ฮอดสามสิบสามแม่นบ่ล่ะ
อืม
ถ้าเหล็กอยู่กลางนี่เนาะนี่ หาเลขสามสิบสามเนาะสามสิบสามนี่ เห็นบ่ มันสิเหลืออยู่สามสิบเอ็ดจุดแปด
อืม
สามสิบเอ็ดจุดแปด
สามสิบเอ็ดจุดแปดบ่
อ่าห้องห้องห้องตัวนี้สิได้สามสิบเอ็ดจุดแปด
สามสิบเอ็ดจุดแปดนี่ส้น มานี้
ชนชนห้องนี้
อืม
ห้องห้องนี้สิได้สามสิบเอ็ดจุดแปด
เขาก็ขีดสามสิบเอ็ดจุดแปดเอาเอาเล็กลงใต้ป่ะเนี่ย
แม่น
เห็นป่ะ
แม่น
สามสิบเอ็ดจุดแปดเอาเล็กลงใต้
อ่าแม่น นี่เราหาเราหาเบิ่งตอนนี้ก็ได้นี่
นี่ให้เรา
อ่ามีดิ
เนี่ยก็สามสิบเอ็ดอ่ะ ไม่ได้ผิดมึงเลยวะ
มันมันขาดอยู่แปดมิลเด้
โอ้
มันขาดอยู่แปดเด้ มันขาดอยู่แปด นะ อันนี้สามสิบจุดแปด
อืม
มันขาดอยู่เส้นหนึ่งอันละเส้น
ขาดขาดอยู่เส้นแปด เส้นเส้นแปดบวกสิบอัน มันก็เป็นหลายเด้ <coughs> ก็เป็นสิบเส้นพุ่นเด้
สิบยี่สิบแปดสิบพุ่นละ
อ่า
แปดแปดบวกสิบ
สิบห้องมันก็เป็นสิบเส้นพุ่นเด้
อืม
อันละเส้นกว่าเส้นกว่า เกือบยี่สิบเส้นพุ่นแหละ
งานงอก
มีดินสอบ่ นี่เราหาตอนนี้เลยนี่ <coughs> อ่าบาดนี้ เราก็ เราก็ <coughs> เราก็เอาตามนี้เลย เอาเอาอันแรกนี่ไปเนาะ เอาอันแรกนี่
ครับ
เอามีผลงานมาพี่
สวัสดีครับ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 
ครับ
ดูครับ
โอ้ย
<laughs>
เห็นหลังคาเฮือนเห็นหลังคาเฮือน
โอ้ เดี๋ยวนะ
สามสิบเอ็ดจุด
โอ้ตอนนี้จะได้รื้อแล้วทั้งหลังเลย
ตอนนี้งานงอก
วิศวะไม่เซ็นรับรอง
วิศวะมาตรวจงานบ่ผ่าน
เออ วิศวะวิศวะไม่เซ็นรับรองต้องได้รื้อทั้งแผงเนี่ย
สามสิบเอ็ดจุด
บอกงานเข้าแล้วเอบอก
เดี๋ยวติดแปะอันนี้
ไม่งั้นมันปูไม่ได้ปูกระเบื้องไม่ได้
อันนี้
ดีนะแท็กไว้ไม่เชื่อมแข็งไม่งั้นงานงอกเลยนี่
อันนี้
ตัวไหนตัวตัวอันนี้น้อยนะ
เกือบ อันนี้เขา
เออ
งาน
งานงอกครับ
งานงอกครับพี่น้อง
งานงอกละ
ได้อยู่ข้างบนน่ะไม่ได้
มันบ่ลง เขาคิดว่ามันไปขอนไต่คงสิได้
บนไม่ได้
คือว่าล่ะเขาบ่เคยเฮ็ด
แม่น
แต่ว่าผู้ปูกระเบื้องเพิ่นว่ามันบ่ได้ มันก็งานงอกนะครับ
นั่นแหละก็
งานงอก
อันนี้ก็เป็นบ้านพี่เองอ่ะเดี๋ยวให้เขามาสร้างให้
อืม
เบาเอกับเบานิพนธ์สร้างให้เสร็จแล้วก็
ครับ
นี่
เข้ามาอยู่กันแล้วล่ะ
ถ้าถ้าเอา
ใช่แล้วโอ้ดีใจด้วยนะพี่แขก
ถ้าเอาทางนี้ดีกว่านี่เอาทางนี้
แต่ก่อนพี่ก็อยู่กับต๊อปนี่
ครับ
กระต๊อบ
โอ
เอาทางนี้มัน้มัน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 จะเห็นเนื้องานหลายกว่า
ส้วมพี่ก็ใช้สังกะสีทำ
ต้องวัดไหม
เออ
ขับเป็นอยู่ ผิดเป็นครูผิดเป็นคร
ไอู้สายเสียหายก็มาด้วย
สวัสดีค่ะช่อง
<laughs> ช่องวิโรจน์พาเพลินครับ
อ๋อช่องคะจริงเหรอคะ
นี่นี่นี่นายช่าง
อ๋อเหรอ
จริงๆครับ สวัสดีแฟนคลับ
สวัสดีค่ะสวัสดีแฟนคลับของพี่พี่อะไรคะ
ต้องกดติดตามแล้วเหรอจ๊ะ
ช่างวิโรจน์พาเพลินครับ
ช่างวิโรจน์พาเพลินทุกคนด้วยนะคะ
ของเรา
ครับผม
วันนี้ซอยเซฮายก็อยู่บ้านพี่นิพนธ์ค่ะ
เบิ่งสองที่เพิ่นแต่ว่าของเรา
ดูกำลังช่างกำลังแก้ไขบ้านพี่นี้อยู่
ดู ดู
เมื่อคืนชกใครเมื่อคืนเนี่ย
ชก
น้องน้องนี่
ชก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 
ติดตามเด้อไอ้ภาพเพื่อน
ครับติดตามแล้วเมื่อเช้านี่
ไส้เสียให้น่ะ
ของเราอัน
อย่าลืมไปติดตามพี่ค่ะ
อันที่ของเราอันเออน้องนาโคก
น้องหน้าโคก
แม่นปะ แม่นปะ
เออเบิ่ง
น้องหน้าโคกนะน้องหน้าโคก
คนละคนน่ะเนาะ
คนเดียวกัน
กัน
คนเดียวกันนี่แหละเนาะ
ละ
บ่แม่ครับ
โมเมนเด้อ
เอพัชรพรน้องหน้าโคกอ่ะ
บ่า
ว่า
เอาอันนี้บ่แม่นบ่ซะ
บ่แม่ครับ นี่เพิ่น
เออ เอ
เป็นสาวสวยแห่งราชบุรี
เอขี้ไล่คนนี้ ฮะ
บันทึกกันนี่นี่
โอ้โหตัดออก
ช่วงนี้เพิ่นมาตัดเด้
โอ้ผมไม่ได้เว้าเด้อ
เรียกอะ
เออ
ฮะ
เพิ่นถ่ายอยู่ ถ้าผมว่าเอขี้ไล่ว่าโอ้ย
อืม เบ้าเอนี่แหละผู้ขี้ไล่นะ
เอนี่
เออเบ้าเอนี่แหละ
โอ้ย นั่นนี่แหละ
เอาบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งนะครับ ตอนนี้ ช่างนิพนธ์คำตะกร้ากำลัง
กำลังเซ็งครับ
เซ็งและก็ศึกษาดูงานใหม่นะครับ ไม่เป็นไรครับ ผิดเป็นครูครับ เราไม่รู้ย่อมไม่ผิดครับ ความผิดจะสอนให้เรารู้และสอนประสบการณ์ให้กับเราครับ
เห็นว่าเบาเอแล้วอาหารพิษเลย
โอ้เบาเอ็ดนี่ละลูกน้องกดเครื่องคิดเลขพิศนะ
เครื่องคิดเลขพิษเลยโอ้หมวยเลยว่ะ
พี่น้องที่ให้ขอเจ้าเบาเอ พี่น้องที่ให้ขอเบาเอนี่
อาหารพิษเอ้ย
นะครับพี่น้องครับมันกะ
ไม่ได้เรื่องเลย
ผิดพลาดนะครับในการลงห้องนะครับกะ
หารของก็ซื้อกับอาหารพิษ ต้องยาก สั่งวิโรจน์มาจัดการให้
เอาเราต้องสนุกไปกับมันครับพี่น้องครับ สนุกไปกับมัน ม่วนไปกับงาน
เอ้าไปไสล่ะ
ตลาดครับ
โอ้
เหลือเท่าไหร่ครับ
พากันงมแต่เช้าบ่แปนี่
บ้านนี้มันสิเป็นจังซี่เนาะ
ตอนนี้ครับพี่น้องครับก็
บ่ผิด
อยู่ในช่วงที่
สามสิบเจ็ดอยู่นี่เนาะ
ผิดพลาดทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับ
สามสิบเจ็ดอยู่นี่ ย้อนขึ้นเทิงหมดเลยครับบ้านนี้ทั้งดากมันก็ย้อนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมามันสิเหลือ
เฮาก็ คิดผิดครับคิดผิดเฮ็ดผิดนะครับ นิดนิดนิดหน่อยๆครับเดี๋ยว ช่างเพิ่นกำลังวิเคราะห์ให้เบิ่งอยู่นะครับพี่น้องครับก็ถือว่าเป็นความผิดพลาดนะครับ ประสบการณ์นะครับ ประสบการณ์ในการเรียนรู้
โลดไล่ตัวนี้ไปเลยสามสิบสามจุดเจ็ด
นะครับประสบการณ์ใหม่ๆนะครับ พี่น้องครับก็
นั่นแหละครับ
ถือว่างานเข้าบ่ก็งานเข้าอยู่นะครับ แต่ว่าหนักบ่ก็ ก็บ่ค่อยจะหนักครับ เพราะว่าเราบ่ได้เข้มแข็งครับเราเราเรา
เทิง ย้อนขึ้นเทิงหมดเลย
เราเกลี่ยแท็ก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 ออกนิดนึงนะครับ
มันต้องไปเบิ่งว่าสุดท้ายมันเหลือเท่าไหร่
แล้วก็ขยับขยับ
ถ้ามันเหลือแล้วย้อนขึ้นเทิงมัน
นะครับ เดี๋ยวเพิ่นสิขีดเส้นให้ใหม่นะครับ
ได้ทอทอกัน
แต่ว่าตามมาตรฐานที่เราหาไว้นะครับเราหามิลมันผิดนิดนึงนิดหน่อยนะครับ พี่น้องครับพลาดไปแค่มิลสองมิลบ่ แล้วมันก็เลยเป็นไปเรื่อยๆเพิ่มความค่อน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 ไปเรื่อยแล้วเฮ็ดให้กลายเป็นบ่ลงตัวครับ ก็เลยต้องมีการแก้ไขกันใหม่นะครับ ต้องให้นายช่างนะครับ วิศวกรนะครับ วิโรจน์ พาเพลินออกมาตรวจตราให้ นะครับ เพิ่นบ่เซ็นให้ผ่านเราก็สามารถดำเนินงานบ่ได้ <laughs>
ดีที่มาเร็วกว่านี้
ครับ
ถ้ามาช้ากว่านี้บ่าวนิพนธ์แลนแข็งเลยครับ
<laughs>
เชื่อมจริงเนี่ย
ยุ่งแม่นบ่
ยุ่งเลยเพราะว่าละลายเหล็กเลย
อืม
ละลายเหล็กใส่กันยากครับเพราะว่าแผลเชื่อมเนี่ยโอ้โห ยากเลยล่ะ
บ่าวนิพนธ์แล่นเจ็ดบักอย่างแน่นเลยล่ะ
ต้องขอบคุณไอ้ ช่างวิโรจน์พาเพลินด้วยเนาะที่มาทันเวลาพอดี
ครับ
ครับ
ถ้าสุดท้ายมันยังอยู่สามสิบเจ็ดจุดอันนี้มันก็จะท่อกันเลยนะโหลด เฮ้ยมันต้องยั่งน้อยกว่าสามสิบเจ็ดไหม
เอานะครับพี่น้องครับขอบคุณหลายๆนะครับ
สามสิบเจ็ด
ที่พี่น้องเข้ามาเป็นกำลังใจให้ช่องช่างวิโรจน์
เรื่องโมเมนสามสิบเจ็ดใส่เหล็กพอดีใส่ท้ายเหล็กตัวหุ่นเนาะนะโหลดมันสิแมน
พาเพลิน นะครับรวมถึงบ่าวเอเป็นผู้ดำเนินรายการให้พี่ให้น้องเฮาได้เบิ่งนะครับ ขอบคุณพี่น้อง
คืออยู่ได้นี่คน
ที่ติดตามนะครับที่ฮักแพงแบ่งปันนะครับทีมงาน
ได้ไหมครับ สามสิบเจ็ดใส่ท้ายเหล็กตัวหุ่นพอดีเลยสุดท้า ย
YouTube Land ดินแดนไอ้น้องสองฝั่งโขงเบิดสุปูสุคนนะครับสำหรับคลิปนี้ก็
พูดแล้วไล่ตัวดากมันพูดแล้วยังสิถือเนาะ
ปิดไว้ส่ำก่อนเนาะพี่น้องเนาะขอบคุณหลายๆครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
เพราะว่าเขาใส่เขาใส่ขึ้นมาเทิงเลยครับ